มาเอาละครเราเรืก่นเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้เหมือนพวกเราก็าาหายหลบมาถึงตัวสถา,านการณ์เลยใช่ครับก็กลับมาเรื่องนี้ก็คิดว่าจะออกมาได้ด้วยดีเป็นละครที่ตั้งใจมากๆอีกหนึ่งเรื่องครับแล้วก็ฉีกกว่าทุกบ,บทบาทที่เคยเล่นมาอืมถึงว่าร้ายใช่ไห้ใช่ครับแลยย้วความร้ายคือร้ายยังไงโอ้โหต้องบอกว่าร้ายมากผมคือ ถ้าถ้าหนึ่งเรื่องที่มีไลา์ก็คงจะเป็นบอสอย่างนั้นเลยครับทำไมจะปล่อยได้ไหมถ้าความร้ายเขาจกับคุณแบบน้เกี่ยวกราดล้างล้างหนยังไงก็จะเป็นโหเกี้ยวกราดเลยลเกี่ยวกราดเลยก็โอ้<ม>โหเออาเนี่ยคือใช้เสียง<ม>ใช้พลังเยอะมากมใช่ครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ท,ที่ที่มันท้าทายผมมากจริงๆทิงมันมันเคาตอร์กับเราความเกี้ยวกราดรุมคุณแบบนี้ไม่ ซึ่งซึ่งซึ่งถ้าทุกคนได้ดูได้สัมผัสผมคิดว่าทุกคนจะจะได้เห็นว่าความแตกต่างมันมันมันคนละขั้วเลยครับอะไรที่เป็นเหตุผลให้ต้งมาราัไลฟ์ไลฟ์ขนาดนี้อยากเล่นอ,อยากเล่นอยู่แล้วเคยเคยพูดกับทางช่องอแล้วว่าว่าอยากเล่นไลฟ์อยากเล่นไลฟ์มากมากสักสักหนึ่งเรื่องครับซึ่ง,ซ,งซึ่งเรื่องเนี้ยก็เลยได้ได้รับโอกาส ได้เล่นจริงๆอนะไรเงี้ยเราก็เลยอยากทําให้มันเต็มที่มากๆเราพยายามแบบทําการบ้านกระปทให้ได้เยอะมากที่สุดหาตัวละครให้ได้เยอะมากที่สุดเพื่อที่มันมีอะไรบ้างที่ที่มันจะฉีกกว่าทุกการเล่นที่เคยเล่นมาเลยคนระับาะอย่างบางก็คือเราเป็นพระเอกมาก่อนก็ต้องห่วงภาพลักษณ์ห่วงความเป็นพระเอกอะไรแบบนี้จอกระโดดมาเล่นไลฟ์เออก็จะห่วงความเป็นพระเอกเราไม่ห่วงความเป็นพระเอกเราไม่ไม่ห่วงเลยผมว่าผมว่าผมอยู่ในฐานะนักสแสดงอะแล้วก็คําว่านักสแสดงมันสามารถ ที่จะเล่นในทุกบทบาทไม่ใช่ว่าต้องไปเล่นเป็นพระเอกอย่างเดียวการที่ผมมาเล่นไลน์นี้ผมว่ามันมีอะไรให้ผมได้เล่นเยอะกวา่าด้วยซ้ำมันมีเลนส์ที่กว้างมากๆผมได้ไลน์ในแบบที่เฮ้ยเราเราไปทําการบ้านมาแล้วเราได้ภาพในสิ่งที่เราอยากทำเราได้เสนอว่าเฮ้ยเราไปได้มากกว่าน,นี้ไหมมันฉีกไปได้มากกว่าน,นี้ไหมผม ผมว่าผมสนุกกับการที่เฮ้ยเราได้เล่นไลน์ด้วยสำ่างเงี้ยมันมันมีความสุขจริงๆนะเวลาที่ได้ไปเล่นมันมันเหมือนเราได้ไประ,ะ,ะเบิดอะไรสักอย่างหนึ่งครับตรงถ่ายจนะมีอะไรไปนานหลักเท่าไหร่หลักมักเครื่องหล<ะ>ัก<ะ>เรื่องหน้าศูนย์เรื่องเกมเรื่องไทยเล่นม่คุณชายคุณชาย ใช่ครับตั้งแต่คุณชายแล้วก็จริงๆก็มีถ่ายอหนึ่งเรื่องแต่ว่าเดี๋ยวรอออนแอร์ยังไม่ยังไม่แน่ใจวันแล้วก็เรื่องนี้ก็เออเร็วเร็วนี้พี่ถ่ายเรื่องกิมมารีเออที่ที่รอออนแอร์ในวันที่สองนักแสดงอย่างผมเพราะว่าทุกอย่างมันจบหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีกำหนดยังไม่มีกำหนดการออนแอร์เรู้สึกยังไงบ้างก็ กินมาเรียเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่ใช้เวลาถ่ายคือต้องบอกว่าปีหนึ่งแล้วโผโลเคชั่นไปในที่แบบว่าเราไปกันในช่วงที่แบบร้อนๆนะแล้วเต็มที่มากๆเลยครับแต่ว่าก็อยากเียให้ทุกคนได้ดูอีกเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ท,ที่มันสนุกมากเป็นละครพีเรียดซึ่งตอนนั้นตุ๊กก็เทกับครเรื่องนี้แทบจะแบบมากๆ เรื่องนั้นก็ทุ่มเทม,มากๆไม่ขอโทษครับไม่ว่าจะเป็นการขี่ม้าหรือว่าในตัวละครต่างๆก็ตีความอีกแบบหนึ่งหรือเงี้ยมันมันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทา้าทายมากๆแต่ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะได้ออนต่อไปน่า่ะหวัว่าจะได้ออนเนาะต้องได้ออดนะก็รอดูการรอดูการอีกเรืออ่องหนึ่งใจมันวุ่นวายยังไงคะตอนนี้หัวใจหัวใจหัวใจครับครับผม เอยเงียบกันเหรอครับอนเอางี้ขอถามเลยกับเรื่องความรักที่ผ่านมาที่องอัลเลิกกันไปก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปเลยครับผมแต่ตอนนี้ก็คือทุกอย่างก็จบด้วยกันด้วยดีแล้วคุยกับน้องเรียบร้อยดี ใช่ครับใช่ครับก็ได้คุยกับน้องบ่อยคนที่ไปกันไม่ได้เรื่องอะไรคะที่แบบเรามรักเราไปต่อไม่ได้คือผมว่ามันก็มีมันเป็นเรื่องของกับน้องด้วยที่ที่มันมีมีจุดบางจุดที่ที่มันก็ทําให้ไปกันไม่ได้แวเราก็ได้มีการพูดคุยกันมันก็มีบางส่วนที่เฮ้ยเราก็เราก็มีความผิดที่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันอาจจะไปกันไม่ได้จริงๆก็ ก็ไม่ได้ท่าน,นแบบว่าฮร้องให้เสียใจนะครับมันผ่านระยะเวลามันผ่านมาค่อนข้างนานมากเลยแล้วก็ตอนนี้คือทุกคนตัวน้องเองก็ต่างไปเติบโตแล้วเรียบร้อยะนะครับรเหมือนในตอนแ<น>รกเหมือนในตอนแรกฝากรัก้านีมันก,นกนนมนม็มุ้งมิ้งก็รีกดีไปดดไปด้สวยค,<ล>ยครับผมว่ามันก็ด้วยระยะเวลานีว่ามันคงจะมีอะไรหลากหลายอย่างเลยให้เราได้เรียนรู้มีอะไรที่มันจะ เข้ามาในระยะเวลาที่มันจะต้องเรียนรู้กันเนี่ยมันก็มันก,มนก็มันก็เป็นสิ่งที่มันยากเนอะมันมันมันไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าว่าจะไปกันได้ไหมหรือไม่ได้แต่ทุวที่เป็นรอยออต่อการมีภาพออกมาภาพรที่แบบบนเรือจนนี่จนหลังตบ,บนั้นอีก ที่ผมไปขึ้นเรือแล้วมีลูกโดนขึ้นใช่ไหมคะค่ะที่มีที่มีีการเพื่อด้วยก็แล้วภาพนั้นมีโตรงกับญิงอีกคนอะไรแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นจำนวนมันรู้เปล่าในการเริ่มการเติมไม่ครับคือจริงๆอาการไปนั้นผมไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วคือในเรือนั้นก็คนเยอะมากไม่ใช่แค่ผมไปสองคนนี่ครับก็ในเรือนั้นเยอะมากจริงๆครับแล้วก็เป็นการแบบไปปาร์ตี้กันกับเพื่อนๆครับแต่ว่าโตรงยนีันว่าความสัมพันธ์ที่จบลง จบได้ดีไม่เกี่ยวกับมือที่สาอะไรเฉยๆที่สุดคือความรักชั้นต่อไปของเราเนี่ยค่ะพอความรักเราผ่านมาก็ไม่ได้จบลงฟังน้องมีผลไหมมันมันก็มันมีผลไหมคุผมก็ไม่ได้อยากไปโฟกัสว่ามันจะมีผลหรือไม่มีผลอย่างเงี้ยอย่างตอนเนี้มันจบกันไปแล้วผมก็ตั้งใจทำงานคือตอนเนี้เราก็ว่าโฟกัสที่งานอยากวิกตเกีเป็นเป็นสิ่งที่ผมตั้งใจมากๆอย่างหนึ่งนครับอีเปิดใจเปิดใจหรือยังก็ จริงๆก็ไม่ได้ถึงท่านเปิดใจไม่เปิดใจเลยเนี่ยมันก็นการใช้ชีวิตไปในแต่ละวันแต่ละวันว่าเราจะพบเจออะไรบ้างเราไม่มีเราไม่มีทางรู้ก่นอนแต่ตอนนี้คือผมก็ถ่ายละคนหนักมากมา,าสอดนะคะกสอดนะคะครับ